อ่าก็จะมาเปิดเป็นเอ่อ Oracle เอ่อ Message Oracle Deck นะคะของ Twin Flame Separation นะคะเป็น Hidden Message นะคะก็ไพ่ใต้สำรับที่ได้นะคะก็ได้เป็น Dishonesty นะนี่ก็คือไม่ซื่อสัตย์นะเขาบอกว่า by lying I rip us apart นะคะเขาบอกว่าเออเขาโกหกนะคะก็เลยทำให้คุณกับเขาต้องแยกจากกันไปนะคะก็มาดูแต่ละใบก็จะมีเป็น mistake นะคะก็คือข้อผิดพลาดความผิดพลาดนะคะเขาบอกว่า I wish I could right my wrong นะคะเขาบอกว่าเขาอยากที่จะเอ่อผมนะคะผมอยากที่จะแก้ไขนะคะสิ่งที่ผิดพลาดไปได้นะคะแล้วก็เอ่อ reflection นะคะเงาสะท้อนเงามืดนะคะ being away from you has allowed me to gain clarity นะเขาบอกว่าการที่เอ่ออยู่แบบห่างไกลจากคุณนะมันทำให้เขาได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะ เป็นเงาสะท้อนนะคะแล้วก็ holding back นะกลับหลังหันนะ I should have expressed myself better นะเขาบอกว่าผมควรที่จะแสดงความรู้สึกหรืออะไรนะคะจริงใจของเขานะให้มันดีกว่าเดิมนะคะดีกว่าที่เคยเป็นนะ unexpected นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อย happy นะคะเขาบอก I feel like you didn't care นะผมรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยแคร์ผมนะแล้วก็ broken นะคือแตกสลายนะ I feel shattered about this situation นะเขาบอกว่าผมรู้สึกแบบแตกสลายเป็นเสี่ยงๆเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะแล้วก็ sabotage นะคะทำลายล้างนะก็ I mess up the good thing in my life sometimes นะเขาบอกว่าบางครั้งผมก็ทำลายสิ่งดีๆในชีวิตไปนะ ผิดพลาดไปนะ แล้วก็ time นะคะนี่ก็คือเรื่องของเวลานะ I'm afraid it's too late to take action นะเขาบอกว่าผมกลัวว่ามันจะสายเกินไปที่จะเอ่อ take action นะคะก็ไม่ได้ทำอะไรนะ มันก็เลยเลยเวลาไปแล้วนะคะ Mend นะคือซ่อมแซมนะ I want to fix our connection นะเขาบอกว่าผมอยากที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ของเรานะ หรือว่าเอ่อ connection นะคะ แล้วก็อันนี้ conversation นะคะ I want to call you and hear your voice นะคะก็คือเขาอยากที่จะคุยหรือได้ยินเสียงคุณนะคะ ส่วนไพ่ใต้สำรับก็คือไม่ซื่อสัตย์นะคะ ก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ